สวัสดีแฟนๆพวกทุกคนนะครับก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับกับเกม Pocket Tournament นะครับบนเครื่อง GameView นะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยก็เป็นวันหยุดนะครับวันสงการนะครับโนมายเซตนะฮะเขาก็ว่านะเขาก็มาท้าผมเฮ้ย Pocket กันเอออ่ะวันนี้นะฮะเราก็จะมาฉากกับโนมายนะครับไม่ได้เจอกันนานมากเลยหลายอาทิตย์แล้วอ่ะเราจะเริ่มจากจูไครับเป็นตัวแรกเลยนะครับเซ็ตสปอร์ตเหมือนเดใช่นั่นเป็นเซตของเทปวายแล้วกันนะฮะอีเวนท่อนะครับแล้วก็ลาติโอสนะครับ เราไม่รู้ว่าโนมายเซนะฮะจะเล่นตัวอะไรนะครับแต่ดูจากคําพูดแล้วเหมือนจะมีการเร่งรีบนะับเหมือนจะไม่ว่างเออเหมือนจะน่าจะมีการฝึกซ้อมมาบ้างแหละเหมือนแบบร้อนวิชาอะไรอย่างนี้ซึ่งในวันเดียวกันเนี่ยเออทักชุนนี่ไปก่อน,นะครับว่าเฮ้ยชอนนี่ว,ว่างเปล่ามาเล่นพ็อกเก็ตกันวันไหนก็ได้เอออยู่ผมเล่นอยู่ผมเล่นพ็อกเก็กับชุนนี่วันอาทิตย์นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่13นะครับก็หลายๆลคนนะครับอาจจะไปเล่นน้ํากันนะฮะแต่ผมนั่งทําง <ๆ S 2> านครับ ก็งานนี้นี่แหละเออมาลงให้เพื่อนเพื่อนดูกันนะครับไม่ได้เจอกับโนไม้นานมากระหว่างนี้นะครับเราก็นั่งรอไปก่อนนะฮะนั่งรอโนม้แซดไปก่อนโอเคครับงั้นอย่ผมจะแตดกลับไปตอนที่โนม้ยแซดมาแล้วนะครับโอเคครับตอนนี้โนม้ยแซดมาแล้วนะครับเขาพร้อมแล้วนะฮะมาดูนครับจูใครครับจะเจอกับโอ้มิวทูครับเปิดมาก็้วมิวทูเลยเหรอโอ้งานนี้ต้องมีอะไรแปลกแปลกแน่ๆนโนม้แซดนะฮะเล่นมิวทูครับซึ่ง เดิมทีแล้วเนี่ยมิวทูนี่เป็น1ตัวครับที่เขาไม่เล่นนะครับเพราะว่าผมเป็นคนเล่นเป็นเป็นเมนตัวหลักเลยแล้วก็เล่นไม่เป็นด้วยมั้งคราวนี้นะฮะรู้สึกว่ามิวทูน่าจะอัปเกรดนะฮะเลเวลอัพขึ้นมาน่าจะโสงเลยทีเดียวไม่นึกว่าจะเอามาตัวแรกนะฮะน่าจะมั่นใจระดับหนึ่งครับโอเคงั้นเจอกับจูไคหน่อยเป็นไงมาวิถีลินจาของเรานะแล้วเราก็เลือกราติโอสนะครับมาดูแี่ว่ามิวทูของนุมไลจะเป็นยังไงครับมาเริ่มเลยครับรอบแรกครับไปคับมาครับโอ้โหเปิดมาก็โดนเลยครับอื ไม่ทันขยับเลยเล่นสแปมงนงี้เลยเหรอโอ้เต็มๆเลยครับไซโ,โคคัสเดี๋ยวยังไงดีนี่แน่รีเบคคุงลงมาเตะเข้าไปแสหลังมือแสรีเบคโอ้โหติดไฟพันอะไรนี่อุ้อม่น่าสัวที่นเไรครับสวนด้วยคา์เตอร์เข้าไปหลังมืออ่าลงมาบูลเลตซีด อืมโดนไปหน่อยนึงเคาลเตอร์เหรอฮะ,ะพุ่งมาเลยนี่นะเคาลเตอร์มิวทูมันอยู่ด้านล่างบุลเลตซีไหครับตามด้วยกีกัเดตโอ้ติ๊ไม่ทันเว้ยน่าจะแดกเข้าไปนี่ต่อลงไปโอ้โดนไฟไฟงัดขึ้นครับโอ้แล้วก็ยิงมาถ้าผมมิวทูนะครับยิ่งเกิดยิงใครท่าผมเอมากเท่าไหร่ครับเกรดของมิวทูจะยิ่งลดเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นท่าสก๊อตส์นี้เป็นต้นนะฮะเนี่ยโฟก,กับังก็ลดเหมือนกันโอ้โหเต็มๆวะ่ะเขาจะอืมไฮเบอร์บีมากันได้ครับเอาละยังไงต่อยังไงต่อ,อ ตีไม่โดนโอ้โดนหลังกับมือกระตอกเข้าไปตรงคอครับเรียบร้อยครับอืมโดนน้ำไปก่อนครับหนึ่งศูนย์เฮ้ยดูเข้มมากเลยว่ะมิวทูดูเก่งขึ้นกว่าแต่ก่อนนะครับเนี่ยเอาละงั้นเราก็จะใช้อีเวินท่อนนะฮะจะช่วยได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันมาใส่โ,โคคัสมาเคาน์เตอร์อืมมือจะพุ่งเข้ามาตีนะรีเบคกัวลงมาครับลุกขึ้นมาตีโอติโอ้โดนบาเลีคอมพิวชั่นครับแล้วก็ตีปกติเข้ามาครับด้วยไซโ,โคคัสครับโอ้โหเต็มเต็มเลย ยังไงได้ไงผมฟุกกะบ้าเหรอชิพายชิพายโอ้เหมือนเขาจะเล่นสแปครับเนี่ยพุ่งลงมาเหรอนี่เนี่ยอืมติดเคาน์เตอร์ครับบ้าจริงโอ้โหยังมีอีกนะแคนเซลนิลแดนแล้วก็มาจับครับใช้ได้คล่องมากครับอืมเตะเร็วไปหน่อยครับโอ้โดนตีโปรติเข้ามาแล้วส,ลสับได้ใส่โคคัสปีดครับนี่เ,เ,วเ,วนเนี่ยเอ้าเฮ้ยเฟรมทว่าชนะเหรอเนี่ยเลือนเหลือกา้าครับต้องพีพิกไว้ไม่เพิ่มเลือดมาเป็นสี่สิบเก้าแปลครับไม่กล้าจูไข่พุ่งไปเลยนี่เลย ต้องมีพิกเกมพิกเกมรู้จักไหมพิกเกมไม่เผ็ดด้วยอะไรทิ้งไรตื้นนะ,วนะควรจะเคาน์เตอร์กันได้นะกีก๊เดมไม่โดนมันล่อนกาการเก่งเหลือเกินวกับบ้าไปเลยพอแล้วฟัดเอาละเออเออกลางตีพอดีด้วยใช่เปล่านีา่นะตายหรือเปล่าตายหรือเปล่าเฮ้ยเหลือร้อยสิบเอ็ดครับเวลามีไม่มากแล้วลุยต่อครับใช้เป็นเท้าครับยิงนำล่องไปก่อนเพื่อเขาตั้งป้องกันแล้วเราก็วัดใจกันหน่อย เอาละวัดใจหน่อยแล้วอืมน้าเคาน์เตอร์จริงๆครับไม่เตะรัวๆครับแล้วก็ยิงไม่นะเรียบร้อยครับโอ้เกือบไม่ทันครับหลังจากที่การการโจมตีอีเวน์ิโตกวีวิงจบปุ๊บเนี่ยเขาจะทำอะไรต่อนะฮะมาต่อกันที่รอบฟันอลลาวครับอ่าไอ้ซูแพีมาครับกันได้รีเบทไม่โดนไอ้ซูแพีมาไม่โดนเหมือนเขาจะเนสสแปมเป็นหลานที่เขขอตัดเลิกก็ยังดีเต็มๆท่านี้ โดนตลอดเลยครับเนี่ยไซโคคัสเนี่ยโอ้ตองไม่โดนครับโอ้ดูหลังมือครับโอ้บาลีแล้เดมพันธ์เข้ามาโอ้จับไม่ได้ครับโดนยัดขึ้นครับโอ้แล้วตามด้วยไฟพันธ์ปิดครับเด้งวอครับเลือจะพอมไหมเนี่ยเหลือหกสิบสามครับเคาน์เตอร์กันได้เคาน์เตอร์กันได้โดนด้วยเคาน์เตอร์นี่แน่มาลงมาใช้อีวินทอลครับยิงโอ้ไม่ไปวิ่งครับวัดใจอีกรอบนึงจะทำอะไรจะทำอะไรเอ่ยอ้าพอดีเป๊ะนี่ไฟพันธ์ไปไหนคิดกระเดงครับดูดเลือดครับวางรีเซ็ตตามด้วยบุลเลตซิต แล้วก็ต่อไปอืมนู่ยจะลงมาแพลงมากันได้สีปกติเตะเข้าไปแฟ่เข้าไป,าาไปโอ้โดนไฟพันครับโอ้สวนกลับาเป็นท่าเคาน์เตอร์ครับมาสามท่าครับเรียบร้อยครับโอ้สำหรับรอบแรกนะฮะจูไครนะครับก็แพ้ให้กับมีทูครับอืมสงสัสยจิตวิญญาณในการเป็นินจายัาง,ยางไม่เข้านะครับเนี่ยเพราะว่าแต่เดินแล้วผมต้องวอร์มก่อนนี่แบบทักมาปุ๊บเล่นเลย <c oughs> โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีทูมันจะเป็นน้องใหม่ของ โนมาซนะครับเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นน้องใหม่เลยทีเดียวเล่นได้นะครับสำหรับโนมาซนะครับเล่น m ม w t ทูได้แล้วอ่าครับมาตอนที่รอบที่2ครับจูไคจะแก้มือได้หรือเปล่าช่างเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลยเนี่ยยิ่งแบบคนที่แคนเซิลเคาน์เตอร์แล้วมาจับเก่งๆอย่างนี้นะฮะผมไม่ค่อยจะรับมือเก่งเท่าไหร่เลยนะครับเอาละมามาดูกันต่อครับมิวทูครับรอบที่2ครับเจอกับจูไค นินจาย,ยังไม่ออกนะฮะนินจาย,ยังไม่ออกสกิลแพลสซี่ของผมก็ไม่ทํางานนะครับเนี่ยไม่รู้ไม่รู้ว่าจะทํางานเมื่อไหร่แพสซี่นี่คือสกิลติดตัวนะครับเมื่อเลือดเหลือหนึ่งเหลือเหลือ,ลอ,ลอปิ่นๆน,น,นะครับโอเคครับมาตอ่อที่รอบที่สองครับมารอบแรกครับอา่าไอเตัวแคร์ทูนอลิเบรครับอะไรเซลฟ์พตะอุ๊ดม่โดเว้ยอืมคาลเตอร์ถอยไปก่อนหายตัแคมากันได้ยิงเซลฟ์พัดอืมอีกแล้วเหรออ่าตอนนี้แหละตีตีก้อยโอ้ไม่เนี่ยคาลเตอร์ทานจริงนะอืมบ้าจริง ออีกแล้วครับโอ้สเต็ปเดิมครับเคาน์เตอร์แดชจับยังไงต่อมิวทูโอ้โหเขาแบบเล่นลักษารยะมากครับไอ้ตัวไข่ไปเรื่อยๆครับยิงไรอ,อ้าวเสร็จครับอย่างงี้นี่นะจับกลับครับเสะลุลว์ทีมมาๆฟา,างรีซีครับไฮเปอร์บีม,มากันได้แดชเข้าไปท็อกซิกโอ้ท็อกซิกเร็วไปหน่อยครับโอ้พุ่งลงมาครับแล้วก็ตามด้วยตีโปรตีครับใส่โครงขาเข้าไปเต็มๆครับไปพันไอพันเหรอฮะนี่นะไปเข้าไป โอ้ยโอ้ยก็ผิดอืมไม่น่าเลยท่านจะเมื่อกี้จะกดแทะโอ้เสียคอมโบแล้วตะกี้ไฮเปอร์บีมากันได้ครับแดกไปแล้วรีบเข้าไปแดกครับพุ่งลงมาอ้าวติดรีซีตลุกขึ้นมาท็อกซิกเข้าไปทีหนึ่งรีเบคคุลลงมาต่อยเซแทะหลังมือรีเบคอืมอาร์ติโอนครับรัสเซอร์เพิร์กครับแล้วก็เพิ่มเลือดครับเออเข็นตะปิ้งโอ้โอ้ยชิบหายโอ้ยยังยังยังจับครับไม่ถีบเข้าไปอย่านะ ขอใจคลิเลียก็เพิ่มเลื่อยครับแล้วก็เพิ่มเกรโอ้ยอยังไงเนี้ยอุ้ยไซโคคัตเหลือ15ก็ครับตอนนี้ยังไงวกับบาครับไซโคคัตมาเลือดเหลือ8วินสุดท้ายครับ<อ>ยิงกระเดมมาไม่ถึงเหลือหนึ่งครับอ๋อชิพายอ๋ยโอโอดนไทร์บีมีแล้วโอ้เต็มขาเลยบ้าจริงครับไม่รู้ทหาวิธีเข้ายังไงครับเนี่ยจริงๆก็ไม่กล้าเข้านะครับเพราะว่ามันจะมีไซโคคัตด,ดักข้างหน้าเนี่ยสิโอ้ยเข้ามาต่อที่รอบที่2ครับมา ใส่โคคับมาเหรออ้าวซอยอย่างงี้นี่อย่าพึ่งอย่าพึ่งนี่ตีปกติเข้าไปกระชากเหรอรู้รู้โอ้โหกำลังจะรีฟเตชลงมาโดนโดนลุกนชิดรอบตัวครับเนี่ยโอ้ยังมีอีกรอบโอ้ตีไปครับท็อกซิกโอ้ตีเซนสไตน์ครับเตะลงมาครับแล้วก็ยิงมาครับใส่สไตน์โอ้เป็นท่าที่น่ากลัวอีกท่าหนึ่งนะเนี่ยไม่ค่อยปล่อยเขาแหละลิฟเตทลงกับใส่โคคัตนี่นะลิฟเตชออกก่อนลุกขึ้นมากิกาเดไม่โดนเขาก็รู้ครับบวกกับบาสที่หายโอ้โดนเต็มๆเลยครับเนี่ยอะไร นี่นะกานขอเข้าไปหลังมือแฟ่หลังมือรีเบต,อตโอเร็วไปหน่อยครับนี่อเตะเข้าไปแต่โอโหก็อ,ออกแทะอะไรไอพันไหลตีไปเตะเข้าไปเออคัตเตอร์ใบไม้อะไรเคาน์เตอร์อะไรรีเบตสูงเข้าไปนี่มาที่กระเด็นไม่โดนโ,โอโหโดนอะไรเลยพึ่งเลยตีนะสนที่คเคาน์เตอร์เข้าไปครับเต็มคอรครับเรียบร้อยครับตอนนี้ก็ตีตื้มแล้วนะครับหนึ่งเท่าครับโอ้โหแม่งเผ็ดจริงๆกว่าทำไมรู้สึกวันตึงมือจูใครมากเลยครับเนี่ยมาตอนที่รอบเฟิร์นทอนลาวครับ ใสโอคัทโอ้ยนี่เบรคไม่ทันออกครับไายโเทแคมากันได้โดนอีกแล้วครับเป็นท่าที่แบบสแปมนได้แบบน่าํำคามากอะบอกจริงโอ้ยโดนลูกลูกพันจิตรอบตัวครับไม่แต่โอ้แทงในด้านนึครับโอ้โดนยัดขึ้นคแล้วก็ไฟพออันครับไอพันแล้วก็ทันเดอร์พันครับมาสามท่าในตำนานเดี๋ยวก่อนนะไปยครับไปกาจูคาหยุดแค่นั้นแหละต้องมีพลิกเกมนี่แล้วก็เบรคเข้าไปครับ ขอลวงก็ไปรีเบดสิแล้วก็ไปรอบหนึ่งกับการ์ดแล้วฮะโอ้ดมบาลีแล้วก็เดมไ้าเข้ามาครับรีเบดคุณลงมาต่อยเตะแฝงมือรีเบดดาวกลมไปลมใส่จมกกรเอาละเวลาจะหมดแล้วสำหรับจิจิเกตสี่ตีโปรตีเข้าไปครับอ่ามาจังหวะนี้ก็ต้องแดกเข้าไปจับเออนั่นแหละพอดีไปครับนี่นีแล้วก็ยิงรีฟสตอมนั่นแหละเรียบร้อยครับโอเกือบไม่ทันแล้วครับเมื่อกี้เกตหมดพอดีเลยอ่ะโอจีจีครับตอนนี้ก็ตีตื้อมาได้ครับหนึ่งเท่า โอ้แม่งเหลือเชื่อมากครับตะกี้เกือบถ้าเกิดเวลาหมดตะกี้ถ้าเกิดจับได้นะแต่ว่าเธอไม่ใช่ร่างเมกาเนี่ยเขาก็ยังไม่ตายนะเพราะมันไม่มีที่สุดท้ายให้ไงโอ,โอเคครับมาตอนที่รอบฟันทลารนเลยครับรอบตัดสินนะฮะระหว่างจูไคแล้วก็มิวทูครับโอ้เล่นสนุกมากครับโนมายแต่ว่าเรารู้สึกว่าเรายังไม่ท็อปฟอร์มนะมันยังมันยังไม่มีความรู้สึกเหมือนแบบตอนที่ผมเล่นจูไครครั้งนั้นน่ะ ในครั้งนั้นคือแบบจะรู้สึกแบบว่าเหมือนมองเห็นทุกอย่างจะต้องทําอะไรเข้าทางไหนบ้างแต่ตอนนี้มันมันไม่ใช่อ่ะมันต้องวอร์มก่อนอ่ะแต่เอาเถอะมาเราจะสู้อย่างสุดความสามารถมาเริ่มกันเลยครับรอบแรกครับป่าใบไม้ไปรีเบดโอโ้มีอ้ตัวแถมมาครับเนี่ยไปสปแปม,ปแปมหรอฮะนี่ตีเข้าไปนี่หลังมือมาบูเลตสปีดโอ้โหจังหวะช่องโอ้โดนตัดล่างครับยังไง,ไงรีเบดไม่โดนแท้ไม่โดน,โดนอะไรโอ้โหเคาเน์เตอร์หลุดเลยเหรอ โดนเจอคนขัดติกแล้วน oh, ี่นะแส่จะดอดซะหน่อยท็อกซิกไม่กระโดดละซีเบตโอติดเคาน์เตอร์ครับโอ้เคาน์เตอร์มันไกลมากใครบบีมากันได้ตีเข้าไปเออแฟ่โอ้โหติดไฟพันครับไฟพันเป็นเคาน์เตอร์ครับไวจัปินเหรอเซฟบุคับมากันได้เคาน์เตอร์มากันได้ตีตัวกข้าไปโอติดเคาน์เตอร์อยู่ดีครับเลือดเหลือ25ครับเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรรีเบตโอยตีแส่หลังมือรีเบต อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะยิกระเด็นไม่โดนครับเร็วไปหน่อยใส่โคคัมาหลบได้แซงเข้าไปทีนึงโอ้โหก็ยังไม่รอดครับโดนไปโคคัทอีกทีนึงครับอืเจอโนมายซัตนี่คือแบบสแปมโคคัทสแปมใส่โคคัทได้บ่อยมากแบบใช้ได้คุ้มมากครับคือเขาไม่กล้าที่จะแปลงนี่เลยครับแปลงเป็นเมก้ามิทูเอ็กนะครับเนี่ยมาตอนที่รอบที่สองครับมาใส่โคคัทมาเข้ากันได้โอ้โหยังติดครับโอยมันยังเดาะต่อได้อีกอ่ะใส่โคคัสอ่ะน่าจะเคาน์เตอร์พอดีครับโดนเคาน์เตอร์ก่อนครับ หายปบิมพักันได้ตีก็ไปเตะแซ่โอ้แซสละช้าไปหน่อยต้องกันทันกับนี่มโอ้โดนทิ่มลงมาครับโอ้แล้วก็งัดขึ้นครับแล้วก็บัดสามพลาดสามอีกอุย้ยแต่แค่ไฟพันด้วยตีเนี่ยท็อกซิกดัก,กไว้ก่อนใช้อีเวนท์ครับยิงโอ้ปอบิมวิง,ง,ง,งได้หรือเปล่าไม่ได้ครับเอาละวัดใจกันหน่อยละตรงนี้เออนั่นแหละเหมือนเดิมเลยนี่นะเขาชอบเคาน์เตอร์เขาระหว่างที่โอเบวิมเสร็จตีบุลเลตซีเข้าไปยังไงต่อไอซ์ซึ่งก็แค้มากันได้ นอยี่ไรเบทโอ้โหมันยังมีอีกครอปหนึ่งครับเซลคัสอีกสองละล่อครับยี่ไม่ได้การนะครับต้องแปลงครับไม่กล้าจูใครมาแล้วโอ้ตดนที่ลงมาครับโอ้โดนอับครึ่งครับสิบหายละเอ้ยยัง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 อยู่อยู่พอได้ฟัดอืมก็การทันครับเนี่ยอืมบ้าจริงลีเบตจากอมเบทเออกระโดดไปไหนลงมาลงมาแล้วก็จับอืมจับไม่ได้ครับตีมาเซลคัสอะไรสวนด้วยเคาน์เตอร์ก็ปล่อยก้านคอยังยังไม่จบขิ้กระเดนไม่โดนทิ้งลงมาไม่โดนลีเบตจากอมเบท ยังเหรอหลังมือไลยโอ้ชนกอบคอมพิวเตอร์ครับหลังมือกัไปอีกทีหนึ่งรเรียบร้อยครับโอ้เกือบไปแล้วครับนับว่าใช้ได้ใช้ได้ตึงมือมากครับสำหรับมือทูของโนมายเซตครับโอ้ช่างมาสอนที่รอบกันนา,าครับเปิดม,มาด้วยเทอร์คอสติกแล้ว ทีมลวมหลายทีมลหมลายตีเข้าไปตีชาร์ตตีเข้าไปแต่าคามพิวเตอร์แล้วพี่กระเดไม่โดนโดนต,ตีรอบตัวครับแล้วก็พุ่งลงมาแล้วก็ตามด้วยงัดขึ้นครับแล้วก็ปิดด้วยหมัดสามท่าครับในตำนานโอ้เสียหายหลายแสนม,มากลบเป็นมังสวิรุขึ้นหลอดเลยอะตีส่วนที่ลิฟเบรกพี่กระเดไม่โดนครับตีรอบตัวเหรอแสบเข้าไปยังไงอยากเข้ามาอยากเข้ามาปกะการังมาเข้ากันได้ทีมลงมาจังหวะนี้แหละเอ้ยโอชิบห่างงานเข้าแล้วโอ้โดนไฟพันเต็มกลางหลังเลยเยอะอายเสื้อแคบมาเอ้ย อืใส่โคัชติดแล้วติดกับใส่โอโดนทีมข้างหลังครับโงงัดขึ้นครับงัดมาสามท่าอีกแล้วครับโอ้โหวันนี้โดนขี่รอบวะเนี่ยเหลือ24ครับใส่โค้ชมาครับโอ้โหมีแคนเซิลครับแล้วก็แดกเข้ามาแล้วก็จับครับเรียบร้อยครับสำหรับเกมนี้ครับโอ้มิวทูของโนมายเซตนี่ไม่ธรรมดาจริงๆครับเอาละครับจูไคของเราก็พ่ายแพ้กับมิวทูของโนมายเซตนะครับซึ่งเป็นตัวละครใหม่นะฮะโดนแย่งเมนไปแล้ว เพิ่งอาจจะเล่นดีกว่าผมด้วยซ้ำนะครับเนี่ยโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามมันด้วยนะครับแล้วเราก็มาเจอกันใหม่ครับในแมตช์หน้าของโนมายแซดครับสวัสดีครับ